สวัสดีพี่น้องชาวเมสรกราทุกท่านนะคะ ที่วันนี้มารีวิว ร้านอาหารสัตว์นะคะ รอบที่แล้วของชาติชายก็ไม่ได้รีวิวนะคะ คนเยอะ ทีนี้ก็ที่ใบเตยเพชรแคร์นะคะ ตรงข้ามบิ๊กซีเมืองสุรินทร์นะคะเขาจะจัด พวกรายการของน้องหมาน้องแมวจัดบูธนะคะ จัดบูธของน้องหมาน้องแมวอาหารสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็มีวันนี้นะคะ วันเสาร์กับพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ วันอาทิตย์ ท่านใดที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะคะ ไป ชมงานได้นะคะ ไปชมในงานนี่คือของแถมทั้งหมดเลยนะคะ ของแถมของแจกทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งของน้องหมาน้องแมวนะคะ แต่แม่ก็อุดหนุนเขาอยู่นะ ก็มีหลายแบรนด์อยู่แล้วนะคะ ที่น้องหมาน้องแมวกินดี แล้วก็มีแบรนด์ใหม่ที่นำเสนอมานะคะ อันนี้ก็น่าสนใจมากเลย จุกจุกดีๆเลยนะคะ ขนมแมวเลียอาหารหมาอาหารแมวนะคะโอ้โหสุดยอดเลย อาหารน้องแมว ไก่น้ำในกีวีนี่คือของแถมทั้งหมดในงานนะคะ แล้วก็มีคูปองชิงโชคนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปหยอดคูปองนะคะ นี่แน่ ยังมีงานพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะคะ วันอาทิตย์นะคะ ที่ใบเตยเพชรแคร์ตรงข้ามบิ๊กซีเมืองสุรินทร์นะคะ สินค้าที่ช่วยอุดหนุนซื้อมานะคะ ยังไงน้องแมวก็ต้องกินอยู่เลยค่ะแม่มีแมว5หมา3นะคะ แถมมา1ใบด้วยนะคะ ซื้อของ100 กว่าบาทเลยให้เลือกนะคะ เอากระเป๋าหรือเอาหมวกนะคะ ได้ของแถมมาด้วยเป็น โอ้โหของแถมดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ของแจกดีๆทั้งนั้นเป็น ตัวทดลองนะคะ ให้น้องๆได้กินกันนะคะ ก็มีหลายแบรนด์อยู่แล้วนะคะ ที่อุดหนุนมาตลอดนะคะ ของอาหารสัตว์นะคะ ก็ พรุ่งนี้ก็จะไปอีกวันหนึ่งนะคะนี่ค่ะ แถมมาให้ดีๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวคลิปรั้วบ้านก็จะอัปเดตเรื่อยๆด้วยนะคะ วันนี้แชร์ให้เพื่อนๆเห็นของแจกของแถมนะคะ ที่ แต่ละแบรนด์อาหารสัตว์เลี้ยงนะคะ มาตั้งที่ใบเตยเพชรแคร์นะคะ โรงพยาบาลใบเตยด้วยนะคะ ที่อาแม่เข้าออกตลอดเลยสำหรับน้องหมาน้องแมวที่บ้านนะคะ บ๊ายบายจ้า